คุณกิติครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในสวนทุเรียนที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ซึ่งมีเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่ครับ ทุเรียนนั้นถือเป็นผลไม้ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายเลยครับที่จะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพระดับส่งออกต่างประเทศได้
ฮะ ทุเรียนที่นี่เขาส่งออกต่างประเทศกันเลยเหรอครับ แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุเรียนได้คุณภาพครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออาหารของพืชครับ
อะไรคือสารอาหารของพืชครับ
ปุ๋ยช้างสยามครับก็ได้รับความไว้วางใจและได้รับคัดเลือกให้ใช้กับสวนทุเรียนขนาด 1,000 ไร่แห่งนี้ครับ
จำให้ขึ้นใจนะครับ สิ่งสำคัญที่ทำให้ทุเรียนได้คุณภาพ นั่นก็คือช้างสยาม ช้างสยาม ช้างสยาม แล้วช้างสยามนี้ช่วยลดการใช้ปุ๋ยด้วยใช่ไหมครับ
หลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยช้างสยามปรากฏว่าลดการใช้ปุ๋ยหลักลงไปได้ถึง 80%
นั่นก็หมายความว่า
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุณภาพดีแถมยังกำไรเพิ่มขึ้นด้วยครับ
แล้วถ้าพืชเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน เรื่องการเจริญเติบโต เรื่องผลผลิต หรือโรคพืชต่างๆ ช้างสยามช่วยได้ไหมครับ
ช้างสยามเอาอยู่ครับ
โอเค รู้เรื่อง คือผมมีเรื่องสงสัยเยอะ และเวลาก็มีไม่พอ พอจะมีช่องทางแนะนำไหมครับ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ 062-605-3994
ขออีกทีครับ ผมจดไม่ทัน
062-605-3994
ส่วนใครที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆ มีความสนใจอยากจะใช้ช้างสยาม กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
ช้างสยามปุ๋ยพลังช้างขวัญใจเกษตรกรไทย